รถนักเรียนรถนักเรียน รถนักเรียนรถนักเรียน
นักเรียนกลับกล้องไม่ได้
ก็สต็อปแล้วถ่ายใหม่
ไปนักเรียนก็ นี่นะวันนี้ก็วันฝนตกนะคะ วันฝนตก มีหนึ่งคนนั่งก้มหน้า อีกสองคนพักผ่อนสายตาในระหว่างเดินทาง แต่คนขับห้ามพักผ่อนสายตาเป็นเด็ดขาด
รถนักเรียนรถนักเรียน กดท้าย โอ้ขนาดนั่งอย่างนั้นยังเล่นมือถือได้เหรอ ป๊าดอันตรายนะน่ะ
ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้ม ฝนก็ยังตกเปาะแปะอยู่นะคะ
อันนี้ฝนตกถึงตีห้า ทั้งวันทั้งคืน วันนี้เราจะมีทั้งหมดสี่คลิป
ทำไม
วันนี้มันจะมีสี่คลิปให้เราถ่าย มาส่งเด็ก
คือ
กินข้าวเช้า กินข้าวกลางวัน แล้วก็มารับเด็ก
<laughs> แค่นี้จบ
แค่นี้
นี่นะคะ เด็กๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าฝนตกนะคะ เราก็คงจะไม่ได้ทำอะไรกิจกรรมยังไง ฝนตกกัน แล้วก็ดูก่อนเผื่อกรมอุตุมันโกหก เผื่อเราจะได้ทำเบี้ย หาถอนหญ้าจ๊อกๆแก๊กๆไป พักผ่อนสายตาสองคน ก้มหน้าหนึ่งคน
จะต้องไปซื้อเสื่อน้ำมัน
วันนี้ปุ๊มาด้วย ไปซื้อเสือน้ำมันใช่ไหม แล้ว
ไปคลุมแคร่กินข้าวเพราะว่าตอนนี้มันเริ่ม
แล้วก็
เปียกแล้วก็ขึ้นราแล้ว
มามาซื้อเสือน้ำมันแล้วก็ หนูอยากกินต้มก๋วยจั๊บนะเลยมาซื้อต้มก๋วยจั๊บ วันนั้นก็ซื้อซื้อไปก็อร่อยดี หรือวันนี้จะกินข้าวต้มดีมั้ย ต้มก๋วยจั๊บนั่นแหละ ก๋วยจั๊บอร่อยแล้ว ต้มข้าวเปียกเส้นนะภาษา ภาษา ภาษาภาษาภาษาสกลเอิ้นต้มข้าวเปียกเส้น ต้มข้าวเปียกเส้นนะคะ ฝนตกฝนตก ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ ใกล้จะถึงสถานีแล้ว กรุณาเตรียมตัว และ เช็ค
สัมภาระ
สัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
และเงินของท่านสำหรับกินข้าวกลางวัน
ตึ้งดึง ตึ้งตึ้ง มันจะมีเสียงดนตรีด้วยใช่ไหม <laughs> เมื่อผู้โดยสารผู้โดยสาร กรุณาเตรียมตัว
อืม
<laughs> อีกหนึ่งท่านยังไม่รู้สึกตัว ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เตรียมตัวครับ วันนี้ฝนตกเนาะ เหมือนยังเช้าเช้าอยู่เลย ลงไปอย่าลืมใบตองนะ อย่าลืมเปิดใบตองให้น้องด้วย เขียวแล้ว ไปกัน มิวปลุกนาเดียมิว
ผมว่าไม่ต้องใช้ร่มหรอกมั้ง ฝนมันไม่แรงอ่ะ
อืม ไม่ต้องเอาไปก็ได้
ใส่ม่วงก็พอละ
ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคน
ถึงแล้วจ้า
ทางนี
ผู้โดย้สารโปรด <laughs> ถึงแล้วนะคะ เตรียมตัว
หมวกทรงอะไรของเรา
เหมือนผีจีน
เออ
เหมือนผีจีนกองกอยนะแม่ เหมือนผีจีนกองกอยอ่ะพี่เสือหนูพูดกับยายอยู่นะ พายเขียวแล้วไปกันแล้ว เอาโรงเรียน
วันนี้น้ำมนต์มีกิจกรรมอะไรไม่รู้นะฮะ ต้องใช้ใบตองนะฮะที่ที่เอามาจากบ้านป้าสานะฮะ
ใช่แล้ว ยืนตรงกันก่อนลูก <laughs> ยืนตรงกันก่อน ยืนตรงกันก่อนลูกเอ้ย มันประเทศไทยพอดี วันฝนตกน้องก็เป็นอย่างนี้แหละ
ตอนฝนตกนะ
ไป เข้าโรงเรียนก
นู่นไงรถสองแถวครับตอนเราเป็นเด็กเราก็มาเรียนแบบนี้แหละ
ัน
เรานั่งรถสองแถวมา
ยืนตรงก่อน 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 ยืนตรงก่อนสิ ยังพายอยู่ ไปแล
อันนี้เป็น้มาร์โรงเรียนนะเนี่ย
ว ใช่ไหม
เออเป็นอันนี้เป็นมาร์โรงเรียนมัธยมวานอน
อ่ะ ไปกันค่ะ เราก็เดินทาง จะไป
ไปหากับข้าว
ตลาดบ่
ไปหาแนวกินยามเช้านะฮะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปกินให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ในไลฟ์สดเมื่อเช้าได้ทำมาเสีย
โสภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
อันนี้เป็นทางเข้าด้านหลัง
วันทา
โรงเรียนมัธยมวานอนเข้าได้สองทางนะครับประตูหน้ากับประตูหลังนะฮะคุณผู้ชม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ไปกันค่ะ เอาทำไมสังฆังทำมามีแล้ว เขาเข้าแถวหน้าห้องอะไรวันนี้ เพราะว่าฝนตก
เนี่ยขวามือเป็นสนามกอล์ฟ โรงเรียนมัธยมวานอนนิวาสเขามีสอนวิชากอล์ฟด้วยนะฮะเนี่ยสนามกอล์ฟของโรงเรียนนะครับ อยู่ นะข้ามถนนมาก็เจอสนามกอล์ฟนะฮะ น่าสนใจ บางคนเพิ่งมาเนี่ย วิ่ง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 โดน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 เนี่ย
ฝนตกเนาะเขาก็มันก็มาฝนเพิ่งซา
เราจะเข้ารูไหน
นั่นนี่นะ
เข้ารูนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เราก็จะไปตลาดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ซื้ออะไรกันบ้าง อืม